กันนะครับคุณนลินทร์รัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนถามกันมาเยอะมากคนอยากรู้เยอะมากเรื่องของ OR เรียนถามแบบนี้ว่าเห็นว่าเมื่อวานนี้เพิ่งจะเขาผู้บริหารของ
ค่ะ
OR เพิ่งจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของแผนธุรกิจ
ค่ะ
หุ้น OR สำหรับนักลงทุนทั่วๆไป
ค่ะ
คนสนใจกันเยอะในมุมนักวิเคราะห์คิดว่ามีอะไรที่เราควรรู้บ้างครับคุณนลินทร์รัตน์ครับ
ค่ะก็ต้องดูภาพรวมธุรกิจก่อนนะคะต้องรู้จักกับธุรกิจ
ครับ
OR ก่อนว่าเขาทำอะไรบ้าง
อืม
นะคะแล้วก็สัดส่วนกำไรเนี่ย น้ำหนักไปที่ไหนนะคะ
อืม
เพื่อที่จะเรารู้ว่าการเติบโตของเขาเนี่ยจากนี้ไปมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยขับเคลื่อนกำไรนะคะ
ครับ อืมครับครับ
ค่ะ
ซึ่งคนที่สนใจเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็เป็นเพราะว่าแน่นอนพูดถึง OR ก็พูดถึงปั๊มปตท พูดถึง Amazon พูดถึงธุรกิจซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเขามีธุรกิจไปต่างประเทศด้วยซึ่งก็แล้วเป็นสัดส่วนรายได้ที่ไม่น้อยด้วยถูกไหมครับคุณนรินทร์รัตน์ครับ
ค่ะเดี๋ยวขออธิบายอย่างนี้นะคะต้องบอกว่า
ได้ครับ
OR เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าภาพเนี่ย เป็นสิ่งที่เหมือนประชาชนทุกคนจับต้องได้
อ่าใช่ใช่
เราใช้บริการเราไปเข้าซื้อกาแฟแล้วทุกคนรู้จัก
ครับ
มันก็เลยเป็นภาพที่ ค่อนข้างฮอตฮิตสำหรับ
อืม
ภาพนักลงทุนโดยทั่วไปนะคะ
ครับครับ
นี้เรามาดูก่อนว่า OR เขาทำธุรกิจอะไรบ้างนะคะ
ได้ครับ ครับ
OR เนี่ย แบ่งเป็น3ธุรกิจหลัก
อืม
นะคะธุรกิจแรกคือธุรกิจน้ำมัน นะคะธุรกิจน้ำมันเนี่ยมีตลาด2ตลาดคือค้าปลีกกับตลาดพาณิชย์
ครับ อืม
นะค้าปลีกก็คือตามสถานีบริการน้ำมันต่างๆที่เรารู้จักเราเห็น
ครับ
นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 1,900 กว่าแห่งนะคะเกือบ
อืม
1,000 แห่งทั่วประเทศนะคะ
ครับ ครับ
และอีกอันนึงก็คือตลาดพาณิชย์ก็คือเป็นการค้าผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแล้วก็
อืม
มีทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานน้ำมันเตานะคะน้ำมันหล่อลื่นนะคะเป็นทางลูกค้าพาณิชย์กว่า 2,600 รายนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอยู่ในกลุ่มธุรกิจน้ำมันซึ่งตรงนี้แหละมีกำไรหรือเรียกว่า
อืม
EBITDA เนี่ย
อืม
ที่เป็นส่วนประมาณ 70-75% ของ EBITDA รวมของ
ครับ อืม
OR นะคะ
ครับ
อีกมาที่ธุรกิจที่2คือธุรกิจค้าปลีกสินค้าและบริการหรือเรารู้จักกันว่าธุรกิจ
อืม
non-oil ที่เขาเรียกกัน
ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเครื่องดื่มนะคะก็ประกอบไปด้วยพวกคาเฟ่เมซอนนะคะร้านอาหารเท็กซัส
อืม
ไก่ทอดเท็กซัสที่เราเคยได้ยินกันนะคะ
ครับครับ
รวมไปถึง ธุรกิจร้านสะดวกซื้อพวก 7-Eleven แล้วก็ Jiffy ในสถานีบริการน้ำมันนะคะ
อ่า ครับครับ
อันนี้เป็นธุรกิจที่2เป็นค้าปลีก
อืม
ตรงนี้เนี่ยธุรกิจนี้มีสัดส่วน
อืม
EBITDA ประมาณสัก 22-25% ของ EBITDA รวม
ครับ อืม
นะคะธุรกิจสุดท้ายนะคะที่แยกออกมาก็คือธุรกิจต่างประเทศ
ครับ อืม
ธุรกิจต่างประเทศก็คือเป็นการต่อยอดแหละรูปแบบธุรกิจในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ทั้งธุรกิจน้ำมันแล้วก็ธุรกิจค้าปลีก non-oil ต่างๆนะคะ
ครับ
เป็น pattern เดียวกัน แต่ขยับไปในต่างประเทศ
อืม อืม
หลักๆตอนนี้ก็เป็นฟิลิปปินส์กัมพูชาลาวนะคะก็มี pattern ทั้งสถานีบริการน้ำมันแล้วก็ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน
อืมครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 4-5% ของ EBITDA รวม
ครับอืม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 
ค่ะ อันนี้ก็เป็นธุรกิจหลักๆนะคะ
ครับ
ที่ OR ทำอยู่ นะคะ
อืมครับครับคุณนริรัตน์ปีคุณผู้ชมถามเข้ามาคุณกษมาถามเข้ามาว่า OR เขามีพวกธุรกิจที่เป็นกลุ่มโลจิสติกหรือว่า supply chain บ้างไหมครับ
หลักๆไม่มีนะคะก็
ไม่มีไม่มี
เป็นตามที่เล่าไปว่าแบ่งเป็น 3 น้ำมันนะคะน้ำมันแบ่งเป็นตลาดค้าปลีกกับตลาดพาณิชย์นะคะ
อืม อืม ครับ อืมครับ
ที่2กลุ่มธุรกิจค้าปลีกสินค้าและบริการก็พวกกลุ่ม non-oil
อื
ก็จะ
ม
เป็น ร้านอาหารและเครื่องดื่มก็หลักๆก็จะเป็นน้ำหนักอยู่ที่คาเฟ่อเมซอน
ครับ อ่าครับ
นะคะ แล้วก็ธุรกิจร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven Jiffy ที่อยู่ในสถานีบริการน้ำมัน
อืมอืม
แล้วก็ ที่3คือธุรกิจต่างประเทศก็คือเป็น pattern ทั้งสถานีบริการน้ำมันแล้วก็คาเฟ่อเมซอน
ครับครับ
หลัก มีเท่านี้ในปัจจุบันนะคะแต่ในอนาคตเนี่ย
อืมอืม
ถ้ามาดู CAPEX นะคะซึ่งเมื่อวานเขาก็เปิดเผยมาว่า5ปีข้างหน้าเนี่ย OR เขาตั้งงบไว้นะคะอยู่ที่ 74,600 ล้านบาท
ครับ
นะคะ
อืม
เขาจะขยายอะไรบ้าง
อืม
ไอ้ 74,600 ล้านบาทเนี่ยประมาณ 35% เนี่ยจะใส่ในการขยายในธุรกิจน้ำมัน
ครับ
นะคะ 29% เนี่ยจะอยู่ในธุรกิจค้าปลีกและบริการอื่นก็คือ
อืม
non-oil
ครับ
นะคะแล้วก็ประมาณ 21% อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็มีธุรกิจอื่นๆเข้ามา
อืม ครับ
15% ซึ่ง จะเห็นว่าน้ำหนักรู้สึกใกล้เคียงกันละในการลงทุน
ใช่ อ่าอ่า
ขยายทุกส่วนถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ย EBITDA หรือกำไรเนี่ยจะไปอยู่ที่ธุรกิจน้ำมันมากหน่อยประมาณ
ครับ
7-75%
อืม
นั่นหมายถึงว่าการเติบโตจากนี้เนี่ย OR เขาให้น้ำหนักการลงทุนไปที่ ในส่วนของธุรกิจค้าปลีกและบริการอื่นๆแล้วก็ธุรกิจต่างประเทศ
อืม
เนื่องจากว่าเขามีมุมมองว่าธุรกิจ non-oil และธุรกิจต่างประเทศเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขยายยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้สูงอยู่
อืมอืม
นะคะก็เป็นน่าจะที่ผลักดันการเติบโตของฐานกำไรของ OR จากนี้ไป
ครับครับครับ
ค่ะ
คุณนริรัตน์ที่ขออนุญาตครับเมื่อกี้ที่บอกว่า OR เขามองว่า non oil กับต่างประเทศน่าจะเป็นฐานที่น่าสนใจในมุมของนักวิเคราะห์ มองทิศทางเดียวกันหรือมองต่างกันยังไงไหมครับ
ต้องบอกว่า ธุรกิจน้ำมันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสัดส่วนหลัก
อืมครับ
ของ OR แต่การเกิดอัตราการเติบโตเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่ได้สูงมาก
อืม
ถูกไหมคะ
ครับครับ
ปั๊มสถานีบริการน้ำมันเนี่ยมันก็เติบโตตาม GDP growth หรือตาม
อืม
demand น้ำมันความต้องการใช้น้ำมัน
ครับ
นะคะ
ครับ
ในประเทศนะคะ
อืม
รวมถึงต้องพูดจริงๆว่าในรวมถึงในอนาคตเนี่ย อาจจะมีรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น
อ่าครับ
นะคะ
ครับครับ
แต่ปตท.เขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะเขาก็มีแผนที่จะขยายในเรื่องของ
อืม
EV Charging ในปั๊ม
ครับ
นะคะการเพิ่มสถานี EV Charging ในปั๊มนะคะปัจจุบันมี 25 แห่งก็จะเพิ่มธุรกิจตรงส่วนนี้เข้ามาในสถานีบริการน้ำมัน
อื
นะคะและแผนที่ขยายสาขาก็ประมาณ
มครับ
100 สาขาต่อปี
อืม
นะคะสำหรับ PTT Station เพราะฉะนั้นภาพเนี่ย โอเคแหละมันเติบโตลักษณะคือสม่ำเสมอค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศนะคะแต่ธุรกิจที่เห็นว่ามันน่าจะเติบโตได้ ค่อนข้างอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจ
ครับ อืม
non-oil เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ากำไรขั้นต้นก็ค่อนข้างหมายถึงว่าอัตรากำไรเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
เมื่อเทียบกับอัตรากำไรของธุรกิจน้ำมัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการเติบโตนิดนึงเนี่ยก็สร้างกำไรให้ปตท.ค่อนข้างมีมูลค่า
อื
นะคะเนี่ย
ม
การเน้นน้ำหนักตรงนั้นแล้วก็มันเป็นสินค้าที่บริโภคได้ง่าย กาแฟขายได้ง่ายปัจจุบันต้องบอกว่า
อืม
Amazon เนี่ยใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลก
ครับ
นะคะแล้วก็มีรายได้เนี่ยเป็นอันดับที่ 12 ของโลกนะคะ
อืม
งั้นสัดส่วนถ้าเทียบกับเราก็เห็นภาพชัดๆอย่างเช่น Starbucks หรืออะไรเนี่ยก็การเติบโตค่อนข้างสูงเพราะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ถึงแม้ว่าไม่มีรถขับก็ต้องกินกาแฟต้องกินกาแฟ
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจาะกลุ่มตรงนั้นนะคะการขยายการเติบโตเนี่ยอาจจะเห็นอัตรากำไรโดยเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้
อืม
ในระยะยาวนะคะ
ครับครับ
รวมถึง pattern การขยายในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นการขยายแบบ station คือปั๊มควบคู่กับร้านคาเฟ่อเมซอน
อืม
มันก็อาจมาในกรอบเดียวกันกับในประเทศว่า พอเรารุกธุรกิจที่เป็น non-oil เนี่ย margin มันสูงกว่าธุรกิจที่เป็น oil
อืมครับ
มันก็ช่วยดึงฐานกำไรเนี่ยให้ยกระดับขึ้นได้
อืม ครับ
นะคะและเราก็ยังเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยยังมีช่องว่างในการขยายอีกมากเพราะปัจจุบันนี้การขยายเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะไม่ได้เป็นในหลายประเทศนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็ ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเป็นคีย์หนึ่งที่สำคัญนะคะเพราะอย่างปั๊มในต่างประเทศก็มี300กว่าปั๊มมีอเมซอนประมาณ270กว่าแห่งนะคะเพราะฉะนั้นมันยังมีรูมที่จะขยายได้อีกนะอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเรามีสาขาคาเฟ่อเมซอนอยู่ประมาณ
อืม ครับ อืมครับ อืม
3,168 สาขา
ครับ
ทั่วประเทศ
อืมครับ
นะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่แหละน่าจะเป็น เรียกว่า key ที่ทำให้อัตรากำไรเห็นอัตรากำไรเนี่ย
อืม
ขยายตัวเติบโต
ครับ
เมื่อเทียบ สถานีบริการน้ำมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้มีเฉพาะในสถานีบริการน้ำมันมันมีนอกสถานีด้วย
อืม ครับครับครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็
คุณวิริรัตน์ครับ เราเห็นภาพธุรกิจของ OR ค่อนข้างชัดแล้วจากที่คุณนิรัตน์บอกไว้ IPO ที่เขาตั้งไว้ 16-18 บาท ตอนนี้คนถามไกลละเอเชียพลัสมองราคาเป้าหมายของ OR ยังไงบ้างในอนาคตครับ
จริงๆก็เราอยู่ระหว่างการจัดทำ paper นะคะ
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ถามว่าณราคาจองที่ 16-18 บาท
อืมอืม ครับ
สมมติว่าราคาจ่ายซื้อตอนนี้ที่ 18 บาท
ครับ
ก็เชื่อว่านะคะมูลค่าพื้นฐานที่เรากำหนดมาก็ยังมี upside จากมูลค่าราคาจอง
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืมคุณวุฒิถามได้ได้ครับได้ครับคุณวุฒิถามเข้ามาใกล้สอดคล้องกับที่คุณนิรัตน์พูดถึงพอดีเลยครับถามว่า
ขอพูดดีกว่า
OR มีปริมาณหุ้นเยอะอ่ะโอกาสทำกำไรระยะสั้นจะมีไหมหรือว่าต้องถือยาวเท่านั้นครับ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นทั้งหมดเนี่ยเมื่อรวมของ IPO ครั้งนี้ก็คือ 12,000 ล้านหุ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
มันเป็นหุ้นเก่า
อืม
9,000 กว่าล้านนะคะแล้วก็หุ้นออกใหม่ 3,000 ล้าน
ครับ
นะคะ 3,000 ล้านเนี่ยจัดสรรยังไงนะคะจัดสรรให้ผู้ถือหุ้นปตท.ที่
อืม
XD ไปแล้วโทษนะคะที่ X ไปแล้วที่
ครับ
จัดสรรหุ้นไปแล้วเนี่ย300 ล้านหุ้น
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นหุ้นที่ให้เรียกว่านักลงทุนสถาบันทั้งในและต่างประเทศเนี่ยประมาณ 1,700 ล้านหุ้น
อืม
เกินครึ่ง
ครับ อืมอืม
เป็นนักลงทุนสถาบัน
ครับครับ
นะคะ แล้วก็ให้รายย่อยเนี่ยประมาณ 595.7 ล้านหุ้น
อืม
แล้วก็เป็นกรีนชูอีก390 ล้านหุ้นนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่ง พอชั่นหลักๆเนี่ยมันก็อยู่ในมือของสถาบัน
สถาบันอืมอืม
นะ ซึ่งถ้าเราฟัง OR เมื่อวานที่เขานำเสนอเขาก็จะบอกว่าจริงๆนักลงทุนสถาบันเนี่ยจองเข้าซื้อมากกว่านี้อีก
อืม
นะคะก็ว่ามีดีมานด์มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ ครับ
ก็ถ้าถามว่า มันมีโอกาสไหมมันน่าจะขึ้นด้วยตามมูลค่าพื้นฐานมากกว่า
อืมอืมอืม
นะคะ น่าจะเป็นไปตามเรียกว่าพื้นฐานธุรกิจมากกว่าการเหมือนกับหุ้นทั่วๆไป
ครับ
ที่การเติบโตของที่การปรับตัวของขึ้นลงของราคาหุ้นก็เป็นไปตามพื้นฐานธุรกิจ
อืม ครับ
อันนี้เราก็มองว่าพื้นฐานธุรกิจเป็นยังไงนะคะ
อืม
เช่นปี64เนี่ย ปี63เราคาดการณ์ว่า EPS จะอยู่สัก89ตังค์
ครับ
แต่ปี64เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะขึ้นไปสักบาทหนึ่งได้นะคะ
อืม
ซึ่งถ้าราคา18บาท PE 18เท่า นะคะถ้าเทียบกับตัวอื่นในกลุ่มถ้าเอามันไม่มีอะไรที่เหมือน OR 100% ไม่มีธุรกิจอะไร
ครับอืม อืม
เพราะบางอันก็เป็นสถานีบริก น้ำมันอย่างเดียวนะคะบางอันก็ เป็นอาจจะเป็นเรื่องของ ค้าปลีกอย่างเดียวนะคะ
อืม
งั้น PE มันก็อาจจะ vary ได้ก็มี range ตั้งแต่15
อืม
เท่าจนถึง60 เท่า
ครับอืมอืมอืม
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยังมี room แล้วก็มีความผันผวน
อืม
แล้วก็ อาจจะมีจริงๆต้องถามว่า PE 18 เท่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับ ทั้งธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน กับธุรกิจค้าปลีก
อืมครับครับครับ
ขอยกตัวอย่างอย่างเช่น Starbucks อย่างเงี้ยเราไปเอาข้อมูลต่างประเทศมาก็ PE 54 เท่า
อืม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 สูงก็ตั้งเยอะอืม
ค่ะแต่ถ้า สถานีบริการน้ำมันอย่างเดียวอย่าง PTG หรือ Sasco ที่เทรดอยู่ก็ประมาณ16 เท่า 20 เท่า
อืมอืมอืมครับ
นะคะ
ครับ
มันก็จะมีความแตกต่างแต่ด้วยทั้งหมดเนี่ยอยากให้คำนึงถึงเรื่องของพื้นฐานธุรกิจมากกว่า
อืม อ่าทุกอย่างกลับไปที่พื้นฐานของธุรกิจดูที่พื้นฐานของธุรกิจของ OR เป็นหลักอันนั้นเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ OR ใหญ่ขนาดนี้เข้ามามันต้องกระทบแน่ๆกับเซ็ต50หุ้นในเซ็ต50มองผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเกิดไปหมดแล้วหรือมันจะยังมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องไปอีกครับคุณนลินรัตน์
ค่ะ ก็ Market Cap หน้าถ้าอยู่ที่18 บาทนะคะ Market
อืม
เข้ามาเทรดเนี่ยก็ อยู่ที่ 216,000 ล้านบาท
ครับ
นะคะก็ต้องบอกว่าก็ใหญ่เป็น 20 อันดับแรกของ
ตลาดหุ้นไทยอืมอืมอืม
ตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็น่าจะเข้าเซ็ต50แบบ fast
อืม ครับอืม
ค่ะมันก็อาจจะมีตัวที่อยู่ท้ายๆของตัว49
อืม
50ที่อาจจะต้อง
หลุดออกมา
หลุดไป
อืม
ค่ะ
อืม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 เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่นักลงทุนจะต้อง
ค่ะ
ศึกษาข้อมูลที่ออกมาจนถึงตอนนี้น่าจะเพียงพอแล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือน่าจะเป็นช่วงเวลาที่
ใช่
นักลงทุนต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจเพราะว่ายังมีเวลาอีกหลายวันกว่าจะถึงวันที่เขาเปิดจองจริงๆ IPO จริงๆ อืม
ค่ะก็เปิดจองนะคะ24ถ้ารายย่อยทั่วไปก็24มกราจนถึง2กุมภาพันธ์ก่อนเที่ยงนะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อืมอืมคุณเพนถามเข้ามาบอกว่าขอคำแนะนำนักลงทุนสำหรับคนสนใจ OR สำหรับคนที่อาจจะซื้อเป็นตัวแรกเลยครับคุณนรินทร์รัตน์
ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าคุณประกาศสิทธิ์ถามบอกว่าบางคนไม่มั่นใจหุ้น OR ถ้าซื้อต้องถือยาวเลยใช่ไหมคะ แนะนำยังไงดีครับ
อ๋อ อันนี้ก็ต้องดูตอนเปิดตลาดอีกทีหนึ่งนะคะ
อื ม
ว่า ราคาหุ้นสมมุติเราจองซื้อ18บาทแล้วเปิดเป็นยังไง
อืม อืม อืม
แต่ก็ขอก็ให้มั่นใจอย่างที่กลับไปว่าทุกอย่างมันคือขึ้นอยู่กับ valuation ขึ้นอยู่กับพื้นฐานธุรกิจนะคะว่า
อืม อืมอืม
เขาสร้างกำไรได้ตามเป้าหมายหรือเปล่านะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่มีกำไรอยู่แล้วนะคะเราก็เห็นชัดๆว่าเขามีกำไรมีสถานีมีสินทรัพย์แน่นอนสถานีบริการน้ำมันต่างๆนะคะ
ครับ อืม อืม
มี คาเฟ่มันจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจนี้เรามองง่ายนะคะในแง่ประชาชนเพราะเราเห็น
อืม เราจับต้องได้อยู่แล้วเราผ่านขับรถเดี๋ยวก็ผ่านปั๊มบางทีเราก็เป็นลูกค้าอเมซอนเราจับต้องได้อยู่แล้วธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้างอืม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 
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่านักลงทุนรายย่อยสนใจมันก็จริงๆก็เป็นหุ้นประชาชนตัวหนึ่งแล้วก็ทาง
อืม
เองเนี่ยก็พยายามที่จะ ให้ประชาชนทุกคนเข้าถึง
อืมอืม
การเจ้าของหุ้น จากการที่ setting มาว่าทุกคนได้จาก300ละ300หุ้นขั้นต่ำทุกบัญชีที่จองซื้อ
อ่าครับ อืมอืม
หมายถึงว่าก็อยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นผู้ถือหุ้นของ OR
อืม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 
ค่ะ
มันจะมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องไปถึงหุ้นแม่อย่างปตทยังไงด้วยไหมครับคุณนรินทร์รัตน์ครับ
ก็ถามว่ามีเอฟเฟกต์ไหมจริงๆเนี่ยมันก็คือการ spin off
อืม
ธุรกิจหนึ่งออกมาเหมือนกับธุรกิจ โรงกลั่นปิโตรเคมี
อ่าเหมือน EP เหมือนสผเหมือนอืม
นะ ก็มาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อะค่ะโดยปตท.ก็ยังใช้
อืม
OR เนี่ยเป็น flagship ในธุรกิจค้าปลีกทั้งน้ำมันแล้วก็
อืม
non-oil นะคะ
อืมอืมอืม
งั้น OR ก็ยังถือเป็นผู้ถือหุ้นหลักนะคะ
อืม
แต่ถ้าถามเรื่องของ valuation ก็เหมือนแค่แบ่งเอาลูกออกมานะคะ
แยกออกมาเฉยๆอืม
ใช่ค่ะในเรื่องของมูลค่าพื้นฐานเราก็ยังคงมั่นใจในตัวของปตท.ที่เป็นธุรกิจหลักอยู่แล้ว
อืม
นะคะแม้ว่า OR เนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่ไม่มากเมื่อเทียบกับกำไรรวมของปตท.เพราะว่าน้ำหนักของปตท.เนี่ยอาจจะอยู่ในธุรกิจ
ครับ
ก๊าซธรรมชาติปตท.สผ.
อืม
หรือธุรกิจโรงกลั่นปิโตรเคมีน้ำหนักมันอยู่ตรงด้วยมูลค่ามันมากกว่าอันนี้ต้องยอมรับ
ครับ อืม
เมื่อเป็นค้าปลีกเนี่ยมูลค่ามันกำไรมันน้อยกว่าอยู่แล้ว
อืมครับ
นะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเพิกเฉยก็คือยังมีระดับหนึ่งนะคะ
อืม ครับครับครับ
เพราะฉะนั้น ก็ยังเป็น key man หลักสำหรับ การเติบโตในอนาคตของปตท.แล้วก็ตัวแม่เองเนี่ยในพื้นฐานธุรกิจโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังแข็งแกร่ง
อื
นะคะในทุกด้านนะคะก็เรายังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัวหุ้นแม่ด้วยปตท.ค่ะแล้วก็เชื่อว่าลูกเข้าเทรดในตลาดก็เป็นสีสันให้แม่ด้วย
ม ครับ ครับ ครับได้ครับเดี๋ยวเมื่อกี้คุณนเรียนบอกว่าเดี๋ยวมี paper ของ OR ถ้าออกมายังไงเดี๋ยวขออนุญาตเอามาเผยแพร่ต่อด้วยนะครับคุณนรินทร์รัตน์
ได้ค่ะยินดีค่ะแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำอยู่นะคะตอนนี้หาข้อมูลทั่วไปได้ในเว็บไซต์
ได้ ได้ครับรอครับรอ
OR นะคะ
ได้เลยได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดี่ครับ